ปากฉ่ำวาวกำลังเป็นที่นิยมอย่างมากแต่คุณรู้ไหมว่าไม่ใช่แค่ความฉ่ำที่สำคัญแต่ยังต้องดูถึงความสวยงามและความสะดวกในการใช้งานอีกด้วย ในโลกของความงามที่เต็มไปด้วยตัวเลือกมากมายการเลือกลิปฉ่ำวาวที่เหมาะสมอาจจะเป็นเรื่องท้าทายแต่อย่ากังวล เรามีคำตอบสำหรับคุณวันนี้เราจะพาคุณไปสำรวจ 9 แบรนด์ลิปฉ่ำวาวที่ยอดเยี่ยม ซึ่งแต่ละแบรนด์มีคุณสมบัติที่ไม่เหมือนใคร และสำหรับส่วนที่น่าตื่นเต้นที่สุดคือ บางตัวอาจจะเปลี่ยนแปลงวิธีที่คุณมองเห็นเรื่องลิปฉ่ำวาวไปตลอดกาล LA GLACE Melted Sundae Lip Click ลิปไอติม สี 16 Mauve Figs ราคา 199 บาท คะแนนความฉ่ำเศษ 10 ส่วน 10 ข้อดี ลิปปากกากดที่มีสีให้เลือกหลากหลายรวมถึงโทนสีที่แบรนด์อื่นไม่ค่อยทำเนื้อลื่นและไม่เหนอะหนะเลย ข้อเสีย ปุ่มกดบางทีอาจจะกดค้างได้และละลายง่ายในอากาศร้อนของไทยต้องควบคุมการใช้งานหน่อย LOVE POTION Buddy Magic Lip Oil สี Pink Winter ราคา 199 บาท คะแนนความฉ่ำเศษ 7 ส่วน 10 ข้อดี แพ็กเกจน่ารักพร้อมลูกเล่นจุ่มพวงกุญแจหัวแปรงใหญ่ช่วยให้ทาสีได้ง่าย และเพิ่มความวาวให้ริมฝีปากทันที ข้อเสีย ริมฝีปากยังรู้สึกแห้งบ้างหลังทาและอาจจะหมดเร็วกว่าคาด KAGE Syrup Glossy Lips ลิปไก่ทอด สี 11 Peanut ราคา 249 บาท คะแนนความฉ่ำเศษ 9 ส่วน 10 ข้อดี ฉ่ำมากหลังทาแต่งแล้วริมฝีปากดูวาวแบบสุขภาพดีไม่หนักปาก ข้อเสีย แอปพลิเคเตอร์เล็กเกินไปต้องจุ่มซ้ำหลายครั้งและอาจเลอะฝาได้ Time Phoria Lip Gloss สี 004 Molia ราคา 219 บาท คะแนนความฉ่ำ 1 เศษ 1 ส่วน 10 ข้อดี แอปพลิเคเตอร์ที่ 1 รองรับรูปปากดีมากฉ่ำแบบตะโกนตั้งแต่ปาดแรก pigment แน่นสุดๆ ข้อเสีย หาจุดด้อยแทบไม่เจอ ถ้าชอบลุควาวจัดต้องจัด CU2 Glassy Bay Lip Gloss หอยวาว สี 07 Moonlit Wales ราคา 249 บาท คะแนนความฉ่ำเศษ 10 ส่วน 10 ข้อดี แอปพลิเคเตอร์ที่ไม่ค่อยเห็นบ่อยทาง่ายเนื้อไม่หนัก ข้อเสีย เร้นสีอาจไม่หลากเหมือนบางแบรนด์และเนื้อลิปมีความหนักเล็กน้อย แกลคามี Melty Cream Bomb สี 06 ดีริชดอล ราคา 299 บาท คะแนนความฉ่ำเศษ 9 ส่วน 10 ข้อดี ตัวกดปากกาไม่เคยมีปัญหาใช้ง่ายมากเนื้อลิปเซ็ตตัวดีละลายยากใช้แล้วไม่เลอะ ข้อเสีย มีความเหนียวเล็กน้อยและเกลี่ยสียากนิดหนึ่ง แต่คุณรู้ไหมว่ายังมีอีกหลายแบรนด์ที่น่าสนใจอยู่เสมอโดยเฉพาะสำหรับสายลิปสเทลวที่ชอบลิปที่วาวและติดทนเช็ดแล้วสียังคงอยู่มาดูกันต่อที่ลิป 3 รุ่นนี้ Neri Syrup Glossy Lip Glow สี 01 Strawberry Glamour ราคา 299 บาท คะแนนความฉ่ำเศษ 5 ส่วน 10 ติดทน เศษ 7 ส่วน 10 ข้อดี แพ็กเกจน่ารักสีชัดเช็ดออกแล้ว stain สียังอยู่ ข้อเสีย กลิ่นสังเคราะห์แรงเกินไปมีสีให้เลือกน้อย Barenbliss Peach Mist Perfect Lip Tint สี S19 Frosty Breeze ราคา 299 บาท คะแนนความฉ่ำ เศษ6ส่วน10 ติดทน เศษ7ส่วน10 ข้อดี สีสวยมากแพ็กเกจน่ารักหัวแอปพลิเคเตอร์เล็กให้ความเย็นตอนทา ข้อเสีย แอปพลิเคเตอร์เล็กเกินไปทำให้เกลี่ยแล้วไม่ smooth ต้องใช้มือช่วยอีก Galaxy Thinning Lubric Lip สี 02 Stand On ราคา 299 บาท คะแนนความฉ่ำ เศษ7ส่วน10 ติดทน เศษ9ส่วน10 ข้อดี สีชัดติดทนนานมากกินข้าวยังอยู่แพ็กเกจมีความเก๋แปลกใหม่ ข้อเสีย ใช้เวลานิดนึงถ้าหมุนออกมาเกินจะเก็บกลับยากและแอปพลิเคเตอร์เกลี่ยค่อนข้างลำบาก คำถามสำคัญคือคุณชอบลิปฉ่ำวาวแบบไหน ถ้าชอบแบบวาวตะโกนให้เลือก Time Phoria หรือ LA GLACE ถ้าเน้นราคาน่ารักแต่ยังวาวแบบมีกรุบกริบ 4U2 หรือเคสคือคำตอบ และถ้าต้องการแบบเนื้อบาล์มเติมความชุ่มชื้นพร้อมวาว Galaxy ก็เป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม แล้วคุณเห็นยังไง คุณชอบลิปฉ่ำวาวแบบไหน มาพูดคุยกันในช่องคอมเมนต์เถอะ